สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆจ้า ปล่อยงัวเลี้ยงมื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อวานเบิ่งเนี่ยจ้า น้ำหุงให้หน้าเด้อค่ะ งัวกำลังเล็มรอเล็มผักบุ้งจ้า จ้า บรรยากาศรอบๆจ้า แดดสลัวสลัวเด้อค่ะนี่ ปกติแดดซ้ำนี่สิตากยืนตากแดดไม่ได้เด้พี่น้องนี่ มันนี่ดื้อยืนได้สบายเลย น้ำงัวก็สิบ่ได้ตักสองสามมื้ออยู่นี่ฝนตกมา รอเล่มผักบุ้งจ้าอยู่ข้างสายา ว้าวกินลูกกิน อากาศดีมื้อนี้เข้าค่ำจักหน้อยเนาะค่ะ น่ะตัวหนึ่งเม่มไปใส่ต้นหนองม่วงทันทีโลดน่ะ มาคักของม่วงสุก กินลูกกิน เมษาชบาสีหมอก พุ่นน่ะมีหน้าอยู่กกกับบังม่วงเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ ฝนตกมาเมื่อวานก็ดีใจพี่น้อง พื้นดินนี่ซุ่มให้งัวได้กินหญ้าเนาะค่ะหญ้าได้ปง เสียงรถไถเริ่มสิมีแล้วว่าแต่ฝนตกลิ้น มื้อนี้อ้ายเราก็ไปไถนาให้เพิ่นละจ้ะ เริ่มสิมีรถไถแล้วฤดูการทำนาสิเข้ามาแล้วพี่น้อง ก็แม่นฝนตกมาตาโดนนี่มีปูมีหอยได้นี่พี่น้อง ฝนตกมาเมื่อวานเบิ่งเนี่ย ก็แม่นตกแห้งโดนก็นี่ก็โอ้ยก็สิหงหลายก็นี่แต่ซ้ำนี่ก็หงเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ตกมันใส่ผักบุ้งพอดีเลยค่ะนี่ กินลูกกิน กินกิน เมื่อว่าหันผักบุ้งแดงจึงครึง ว่ามันสิไปทางเขาแล้ว ฝนตกมากขึ้นชีพพี่น้อง กินลูกกิน กัดกินผักบุ้ง กัดกินผักบุ้งจ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีคนเลี้ยงงัว เลี้ยงอีหยังกะฮักอันนั้นเนาะค่ะ ย่านแต่บ่อิ่มบ่เต็ม ห่วง สิย้อนแสงจักหน่อยเด้อค่ะ บริเวณรอบๆ ทุ่งนาจ้า บรรยากาศมาฝากจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ขี้ฟ้าเป็นอึมครึมอยู่เด้อค่ะ ก้อนขี้ฟ้าหลายอยู่พี่น้อง อาจสิเป็นมื้อแลงก็ได้เด้อค่ะ ตกนี่ ตกลงมาอีกนะคะ กินลูกกิน รอเล็มผักบุ้งยามมื้อแลง